สวัสดีสบายดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง วันนี้หวยออกนะเพื่อนๆ ศูนย์เก้า นะครับ ยังไงก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่ถูกลอตเตอรี่ในวันนี้ด้วยนะฮะ ส่วนตัวผมซื้อ แปดแปด นะเพื่อนก็โดนรับประทานเหมือนเดิม วันนี้ก็ข่าวในวงการคริปโตเคอเรนซีเงียบงันนะฮะ หลายคนรอในเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting นะเพื่อนๆ สาม และ สี่ พฤษภาคมนี้ วิดีโอนี้ผมก็จะมาพูดถึงเฉพาะในเรื่องของ คุณ Elon musk กับคุณ Mark Cuban นะครับ ที่เหมือนกับมาสนทนากันนิดนึงบน Twitter เกี่ยวกับวิธีที่เขาจะมาแก้ปัญหา Spam Bot โดยใช้ Dogecoin นะเพื่อนๆ ก็หนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะพี่น้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่เข้าไปกดไลค์เข้าไปคอมเมนต์กับภาพนี้นะครับ ที่ แสดงราคาถึงเหรียญคริปโตเคอเรนซีเมื่อปีที่แล้วเพื่อนๆตั้งแต่ Bitcoin Ethereum ยาวไปถึงเหรียญแซนเนี่ยนะฮะ ก็หลายเหรียญก็บาดเจ็บกันนะเพื่อนๆตั้งแต่ Bitcoin Ethereum เอ ดี เอ นะฮะ บี เอ็น บี Bitcoin ปีที่แล้วก็ ห้าหมื่นหกพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐเพื่อนๆล้านเก้านะฮะ ก็อย่างเหรียญอย่าง Axie Infinity ก็ขึ้นรถไฟเหาะหน่อยนะเพื่อนๆ Dogecoin ก็ บาดเจ็บกันเยอะนะครับ Shiba Inu ใครที่ถือยาวก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ไม่มีใครรู้ได้เพื่อนๆนะฮะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยหลายคนก็คิดว่าปี สองพันยี่สิบสอง มันก็น่าจะเป็นอะไรที่โชติช่วงชัชวาลนะครับ ทั้งนี้ ส่วนตัวผมก็ยังถือว่า dollar cost average ต่อไปเพื่อนๆ คนที่มีระเบียบวินัย คนที่รู้จัก money management เนี่ย ผมว่าได้เปรียบกับคนที่พยายามหาจุดที่มันต่ำสุดหรือสูงสุดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายไม่มีใครวิเคราะห์ได้เพื่อนๆ เมื่อปีที่แล้วมีนักวิเคราะห์หลายคนมองว่า Bitcoin มันจะไป หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็อีกหลายๆเหรียญอย่าง Dogecoin เนี่ยเราคิดว่ามันจะไปแตะ หนึ่ง ดอลลาร์นะฮะ ก็สุดท้ายเพื่อนๆ คนที่ถือนานสุด กับเหรียญที่เรามั่นใจว่ามันมี utility นะฮะ ผมว่านั่นคือผู้ชนะ เพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่เข้าไปกดไลค์นะเพื่อนๆ มาพูดถึงคุณ Mark Cuban กับพี่ Elon musk ของเราเกี่ยวกับเหรียญ Dogecoin แล้วก็การที่คุณ Mark Cuban เขาเสนอไอเดียที่จะมาแก้ปัญหา Twitter Spam Bot เพื่อนๆ ไอ้บัญชีที่มันเป็นบอทมาโพสอะไรซีซัวเนี่ยนะฮะ เขาเขียนไว้อย่างนี้เพื่อนๆ เขาเขียนบอกว่า We add an optimistic roll-up to Doge. Everyone puts up one Doge for unlimited posts. If anyone contests a post and humans confirm it's spam, they get the spammer's Doge. Spammer has to post one hundred x more Doge. If it's not spam, the contester loses their Doge. Doge DAO for the win นะครับ คือตรงนี้เนี่ยผมอธิบายคร่าวๆแบบภาษาชาวบ้านนะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึง คือแกพูดอย่างนี้เพื่อนๆ แกบอกว่า คนที่จะใช้บัญชี Twitter เนี่ยการที่จะแก้ปัญหา Spam Bot เนี่ยก็คือทุกคนเอาหนึ่ง Doge มาวางนะครับแล้วคุณสามารถโพสต์อะไรก็ได้โพสต์ได้แบบ Unlimited เลย สมมุติผมสงสัยว่ามีบัญชีเนี้ยมันเป็นบัญชีของบอทนะเป็นบัญชีปลอมเนี่ย ผมแจ้งไปที่ Twitter นะครับแล้วถ้าเกิดว่าไอ้บัญชีเนี้ยเป็นบัญชีปลอมจริงๆเนี่ยผมได้ Dogecoin ของเขานะครับ แล้วก็ในกรณีที่ผมแจ้งไปเนี่ยและไอ้บัญชีเนี้ยมันไม่ใช่บัญชีปลอมหรือมันไม่ใช่บัญชีของบอทเนี่ยผมเสีย Doge ของผม ส่วนบัญชีที่เป็นบัญชีบอทเนี่ยเขาจะต้องเสียหนึ่งร้อย Doge เป็นค่าปรับหรือหนึ่งร้อย Doge เพื่อที่จะอยู่บนแพลตฟอร์มของ Twitter เหมือนเดิมนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนงงมากๆนะฮะเราเข้าใจว่าข้อดีก็คือว่าวาง Doge ให้รู้ว่าเป็นมนุษย์ Verify ว่าเป็นคนจริงๆส่วนบัญชีปลอมเนี่ยโดนปรับแล้วถ้าเราจับเขาได้เราได้ Doge ของเขาแต่หลายคนบอกว่าเนี่ยชอบ Mark Cuban นะแต่ว่าไม่เข้าใจว่าเขาทวีตอะไรมันเหมือนกับ gibberish นะ gibberish ก็คือแบบพูดแบบพูดพร่ำไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆอีกคนนึงเขาก็บอกว่ามันไม่ make sense เลยที่นะจะมาปรับเขาหนึ่งร้อย Doge แล้วถ้าเกิดเขาโพสต์ไปแล้ว หนึ่งแสน คอมเมนต์อย่างเงี้ยมันก็สร้างผลเสียไปแล้วแล้วใครจะมายอมเสียหนึ่งร้อย Doge ยอมที่จะไปเปิดบัญชีใหม่แล้วก็เติมไปหนึ่ง Doge ดีกว่านะครับทั้งหมดนี้เนี่ยนะพี่ Elon musk แกบอกว่า not a bad idea ก็คือว่าเออมันก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวนะนะครับ ทั้งนี้ ผมมองอย่างนี้เพื่อนๆ ผมไม่สนว่ามันจะออกมานโยบายไหนคือนโยบายนี้มันคล้ายๆกับสิ่งที่คุณไมเคิลเซเลอร์เคยเสนอก็คือวาง ห้าหมื่น ซาโตชิหรือประมาณไม่ไม่เกินพันบาทนะฮะสำหรับคนที่ต้องการจะใช้บัญชี Twitter แล้วถ้าเกิดว่าจับได้ว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีบอทหรือว่ามาก่อกวนเนี่ยเราก็ยึดซาโตชิของเขา ห้าหมื่น ซาโตชิของเขานั่นคือข้อเสนอของคุณไมเคิลเซเลอร์ซึ่งไม่มีใครพูดถึงแล้วนะฮะแต่ตรงเนี้ย ผมมองว่า เศรษฐีสองคนคนที่รวยที่สุดในโลกกับคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเป็นเศรษฐีเหมือนกันเป็นเจ้าของบาสเกตบอลทีมเนี่ยเขาพูดถึง Dogecoin ประเด็นก็คือมันเป็นการโฆษณาให้เหรียญ Dogecoin ของเราผมมองแค่นี้พอเพื่อนๆคิดยังไงและเพื่อนๆเข้าใจยังไงกับโพสต์ของคุณ Mark Cuban คอมเมนต์เข้ามานะครับแม้กระทั่งผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin นะฮะคุณบิลลี่มาร์คัสแกก็เอามาโชว์บอกว่าเอ้ยผมชอบไอเดียนี้นะเพื่อนๆต่อไปจะมาสัพเพเหระสักสองข่าวนะครับมี Health Club หรูในนิวยอร์กเพื่อนๆชื่อว่า Equinox นะครับ Equinox ก็เป็นโรงยิมนะฮะเป็นโรงยิมที่ให้ลูกค้าสามารถจ่ายค่าสมาชิกเป็นคริปโตเคอเรนซีได้ เขาบอกว่าโรงยิมนี้เนี่ยจะเป็นโรงยิมแห่งแรกของนิวยอร์กที่รับคริปโตเคอเรนซีนะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เขารับผ่าน BitPay นะครับ ถ้ารับผ่าน BitPay มันก็ได้หลายเหรียญอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Dogecoin Ethereum Shiba Inu อะไรประมาณนี้เพื่อนๆ ก็ตอนนี้นับวันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะฮะไม่ผมยังไม่ได้เห็นข่าวว่าบริษัทห้างร้านไหนที่รับ Bitcoin แล้วตอนนี้ไม่รับแล้วนั่นเพื่อนตอนนี้มีแต่เพิ่มขึ้น ต่อไปจะมาพูดถึงบริษัทลูกของ Samsung นิดนึงนะครับ หรือ Samsung Asset Management Company เขาเตรียมที่จะ list blockchain อี ที เอฟ ในตลาดหุ้นของประเทศฮ่องกงนะครับ อี ที เอฟ นี้ก็จะไปลงทุนกับบริษัทที่ทำเกี่ยวข้องกับ blockchain based business และบริษัทที่มี blockchain ขออภัยบริษัทที่บริษัทที่มี Bitcoin อยู่ใน balance sheet เป็นต้นนะเพื่อนๆ ที่สำคัญก็คือข่าวนี้เขาบอกว่ามันจะเป็น อี ที เอฟ แห่งแรกในทวีปเอเชียนะครับ และเหตุผลที่เขาไม่ลง อี ที เอฟ นี้ในประเทศเกาหลี เพราะว่า กฎระเบียบของกลตในเกาหลีใต้ตอนนี้ยังไม่อำนวยเพื่อนๆ ต่อไปนะครับสุดท้ายจะมาพูดถึงทวีตของพี่ตี ซี ซี ของเรา ซี อี โอ ของ Binance หลังจากที่เมื่อวานนี้เราอ่านข่าวเกี่ยวกับคุณปู่ Warren Buffett นะเพื่อนๆ คุณปู่ไม่ค่อยชอบในเรื่องของ Bitcoin เท่าไหร่นะครับ พี่ตี ซี ซี เขาทวีตประมาณนี้เขาบอกว่า คุณ Warren Buffett เนี่ยเขามีเงินกระดาษพอแล้ว และเขาก็มีความสุขดีอยู่แล้ว แต่ Bitcoin เนี่ยมีผู้สนับสนุนและที่สำคัญคือมันมีผู้สนับสนุนเพิ่มขึ้นทุกวัน วันนี้นะเพื่อนๆผมอ่านข่าวแล้วก็อ่านคอมเมนต์ใน Twitter ของ Crypto Influencer นะครับผมว่า พี่ตีซีซีพูดดีที่สุดในประเด็นของคุณ Warren Buffett นะเพื่อนๆ ซึ่งมันก็เข้าใจได้นะฮะ คือ คุณ Warren Buffett เนี่ยแกก็เป็นเป็นเซียนหุ้นที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าผมเป็นแกแล้วเกิดวันหนึ่งผมแก่ตัวไปแล้วสมมติผมประสบความสำเร็จในเรื่องของคริปโตเนี่ย แล้วมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ผมก็คงไม่สนนะเพื่อนๆ คือผมคงนับวันแล้วอ่ะเพื่อนๆนะฮะ คงจะใช้เวลากับลูกกับหลาน คงไม่มีเวลาไปเริ่มอะไรใหม่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็เป็นทางของแกนะเพื่อนๆ คิดยังไงกับคอมเมนต์ของพี่ตีซีซีคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เอาล่ะเพื่อนๆ เราก็ต้องมาดูกันนะฮะ ในเรื่องของ สามและ สี่ พฤษภาคมนี้ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting แล้วก็ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ ซี พี ไอ Data ดัชนีราคาผู้บริโภคของตลาดจ้างสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันแน่นอนนะฮะทำให้ตลาดมันจะต้องมีการผันผวนแน่นอน ทั้งนี้เราทำอะไรไม่ได้ ส่วนตัวผมทำอะไรไม่ได้เพื่อนๆ นอกจาก อดทนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมไม่สามารถคำนวณได้ว่านี่มันเป็นจุดต่ำสุด มันจะร่วงไปอีก หรืออยู่ดีๆ พอเวลามันมีข่าวร้ายมากๆ อยู่ดีๆ มันก็เขียวขจีขึ้นมาเลยเพื่อนๆ โดย <laughs> เมื่อวานนี้เราใส่หมวกแดงเพื่อนๆ มีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาบอกนี่เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะที่ใส่หมวกแดงแล้ววันรุ่งขึ้นเขียว ซึ่งสี่ครั้งแรกผมก็ไม่ได้คิดนะฮะ ผมใส่ไปสี่ครั้งวันรุ่งขึ้นเขียวทุกครั้งจนเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามา มันเป็นเรื่องบังเอิญนะเพื่อนๆ แต่มันก็แปลกดีนะครับ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หลายคนต้องกลับไปทำงานในพรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะเพื่อนๆ พักผ่อนกันให้เต็มที่นะครับคืนนี้ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวัน เช่นเคยนั้นเพื่อนกาดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม